เกาะพีพีจังหวัดกระบี่กำลังประสบภัยแล้งอย่างน่าเป็นห่วงนะคะสถานการณ์เวลานี้ก็คือแหล่งผลิตน้ำดิบของเอกชนที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวปริมาณน้ำเริ่มแห้งขอดค่ะและคาดว่าน้ำที่เหลืออยู่นั้นจะใช้การได้ถึงวันที่ 16 เมษายนนี้เท่านั้นนั่นก็ทำให้ทางผู้ประกอบการและชาวบ้านกังวลว่าอาจจะขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ค่ะ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของบริษัทเอกชนผู้ให้บริการผลิตน้ำประปาบนเกาะพีพีอำเภอเมืองกระบี่มีสภาพแห้งขอดปริมาณน้ำเหลือติดก้นอ่างค่ะทำให้เกิดความกังวลว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่เวลานี้อาจจะไม่เพียงพอสำหรับผลิตน้ำประปาและอาจจะส่งผลกระทบกับประชาชนสถานประกอบการที่ไม่มีบ่อน้ำบาดาลของตัวเอง บริษัทเอกชนผู้ผลิตน้ำประปาบนเกาะพีพีคาดว่าปริมาณน้ำที่เหลืออยู่อาจจะใช้ได้ถึงวันที่ 16 เมษายนนี้เท่านั้นส่วนบ่อบาดาลที่ความลึก 80 เมตรและแหล่งเก็บน้ำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็แห้งหมดแล้วซึ่งทางเอกชนบอกว่าถ้าน้ำในอ่างหมดจะต้องขนน้ำบรรทุกเรือบาสขนาดใหญ่จากบนฝั่งเข้ามาเติมในอ่างเพื่อผลิตน้ำประปานั่นหมายความว่าผู้ประกอบการและประชาชนต้องจ่ายค่าน้ำเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยค่ะเคยซื้อน้ำคิวละ 150-200 บาทขณะที่ชาวบ้านก็อยากให้หน่วยงานภาครัฐเร่งแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำบนเกาะพีพี
ตอนนี้ลำบากมากค่ะ อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาดูแลพวกชาวบ้านบ้างค่ะ เพราะตอนนี้ลำบากจริงๆ ตอนนี้ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำหลายอย่าง ต้องทำแบบนู้นแบบนี้ไม่มีน้ำจริงๆค่ะ ช่วยหน่อยนะคะให้มาช่วยดูแลชาวบ้านบนบ้านสึนามิด้วยค่ะ หรือว่าที่อ่าวต้นไทรทุกคนเดือดร้อนค่ะ
นายกอบต.อ่าวนางบอกว่าปัญหาขาดแคลนน้ำบนเกาะพีพีเกิดขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวด้วยซึ่งในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะครับทำให้ปริมาณน้ำประปาไม่เพียงพอนะครับ การแก้ปัญหาในระยะยาวตอนนี้อบต.อ่าวนางได้รับงบประมาณศึกษาแก้ปัญหาขาดน้ำจำนวน 13 ล้านบาทครับโดยวางแนวทางศึกษาเอาไว้2แนวทางนะครับก็คือการวางท่อน้ำประปาจากบนฝั่งใต้ทะเลซึ่งเป็นแนวเดียวกับการวางท่อสายไฟ ส่วนอีกแนวทางหนึ่งครับเป็นการผลิตประปาโดยใช้น้ำทะเลครับ
ผู้ประกอบการต้องนำเรือบาส ไปซื้อน้ำจากบนฝั่ง แล้วมาเติมในอ่างเพื่อมาจำหน่าย ให้กับผู้ประกอบการที่พีพีซึ่งปฏิบัติมาทุกปีที่ผ่านมาอย่างนี้นะครับแต่ราคาช่วงนี้อาจจะอัพขึ้นเพราะค่าใช้จ่าย ของผู้ประกอบการเพิ่มขึ้น โดยเขาไปรับน้ำมาจากบนฝั่ง ไม่ใช่น้ำต้นทุนต่ำที่เรามีที่ผ่านมา ผมว่าคงนักท่องเที่ยวคงไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับแต่ ผลกระทบกับผู้ประกอบการมากกว่าเพราะราคามันต้องอัพขึ้นแน่ เพราะน้ำเขา เอาจากบนฝั่ง
เกาะพีพีจังหวัดกระบี่มีแหล่งน้ำดิบของเอกชนอยู่เพียงแห่งเดียวสำหรับผลิตน้ำประปาเลี้ยงคนทั้งเกาะนะคะที่ผ่านมาการจ่ายน้ำก็ไม่เพียงพอทำให้สถานบริการที่พักโรงแรมรีสอร์ทขนาดใหญ่ก็จะมีบ่อน้ำบาดาลเป็นของตัวเองค่ะเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้แต่ว่ากลุ่มที่จะได้รับผลกระทบหนักก็คือจำพวกบ้านเรือนแล้วก็สถานประกอบการขนาดเล็กที่ใช้บริการประปาของเอกชนค่ะ